สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เตรียมตัวพบกับนี่เลยครับ OS อะไรนะช้อปปิ้งใช่ไหม
OS TV Direct
ทีวีเดเล็กก็ได้ผมเซียออโตะนะฮะและนี่ครับออ้นนะครับหรืออาจารย์อ้นของเรานั่นเองนะฮะก็อาจารย์อ้นนะฮะก็เป็นลัทธิของอาจารย์โยดามอบพลังฟอร์สให้กับพวกเราเสมอมานะครับก็เป็นคนดูแล
ครับ ครับ สุดยอด
i3 ถุยมึงก็แก้ให้กูด้วยโอเคครับโอเคอันนี้ฮะนี่คือของที่เราจะประมูลกันซึ่งจะมีในวันที่
วันที่ 18 นะครับ 18 ตุลาคมวันอาทิตย์เนาะเซียน
เวลา
ประมาณ 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปครับที
บ่าย 4 โมงเย็นนะฮะ 16 นาฬิกานั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำเงินไปที่มูลนิธิ
ใช่ มูลนิธิเด็กโรคหัวใจครับผม ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ
โอเคนะครับก็เป็นมูลนิธิเด็กฮะที่
ครับ ครับ
ช่วยเหลือเราที่เราก็ช่วยเหลือกันมานะฮะ
ครับ
เราก็ได้เรียกว่าสปอนเซอร์บึ้บเลยตามนี้เลยนะฮะ
สั้นๆที่เราชอบเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีจัดให้
จริงๆจะมีของที่โชว์อยู่ไม่ครบเพราะเดี๋ยวของจะตามมาทีหลังในงานรับรองเจอกันครบหมดแน่นอนเลยนะฮะไล่มานะครับราคาเนี่ยผมบอกก่อนว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครับถ้าราคา399นะฮะก็ไอ้3,990ตัดศูนย์ไปก็จะเหลือ
เหลือ 399 บาท
สตาร์ทประมูลนะครับผมก็คือ399
ครับ
บาทนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวไฮไลท์หนักๆเป้งๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะตัวนี้เลยฮะ
ครับ
นี่ฮะ ASUS นี่เขาเริ่มมาจับงาน Gaming Gear แล้วนะฮะตอนนี้ตัวนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัว ASUS Strix Tactic Pro ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ที่เป็น Macadamia ครับ เคี้ยวแล้วกรุบๆดีฮะ
ขอบคุณมากเลยครับว่าแล้วเราไปหากินกันผมก็ต่อยอาจารย์เลย
สวิตช์ Mechanical มันก็จะค่อนข้างแบบว่ากดใช้งานทนทานนะมันเหมาะกับการเล่นเกม
ครับ
ดีไซน์ออกมาสำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะ
เจ้าตัวนี้นะฮะราคาจริงๆมันอยู่ที่
นะยังไม่หมดเซียน
อะไรอ่ะ
ไม่ได้คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มีอีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเซียนเห็นไหม
อ๋อคือทาง ASUS เนี่ยเขาให้มาเป็นเซตเลยก็คือจะมีทั้งเมาส์แล้วก็หูฟังด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แผ่นรองด้วยครบเซตคือได้ไปอ่ะครบหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ก็คือพูดง่ายๆนะครับว่าเซตนี้เซตเดียวก็คือครบแล้วนะครับคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แล้วก็หูฟังการประมูลเซตของ
ใช่ครับ
ASUS Gaming Gear Set นั่นเองนะฮะที่ทั้งหมดนี้นะครับมูลค่ารวมกว่า
ใช่ครับ
16,000 บาทนะครับแต่จะสตาร์ทแค่ 1,599 นั่นเองนะฮะ
ใช่ เริ่มที่ 1,599 อ่ะ มีที่ไหนอ่ะ ครบเซตอ่ะ
นะครับผมนี่นะครับ
นี่โชว์ให้ดูเลย
นี่ครับกาดิอุสเท่มากนะครับแล้วข้างหลังนี่ก็จะบอกนี่นะครับรายละเอียดซึ่งขนาดของเมาส์นี่จะใหญ่มากจะเหมาะมากกับคนมืออ้วนอย่างผมเนี่ยครับมือใหญ่ๆอย่างนี้นะป้อมๆตัวหูฟังนี่ขอเลยนะครับจะบอกว่าเป็น
เท่
7.1 ไม่พอนะครับแต่ดีไซน์มันล้ำมากถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยครับเราจะรู้เลยว่าเวลาไฟมันติดจะสวยมากนะครับ
มาช่วยเซียน
ได้เลยฮะ
นี่
นี่ฮะ
มันเป็น 7.1 แท้นะครับระบบหูฟังตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถปรับรีโมทอย่างข้างหน้าเซียนมีรีโมท มีตัวปรับรีโมท นี่
นี่อยู่นี่นะฮะ
เทพ สุด
เจ้าตัวนี้นะฮะเวลาไฟออกมาอารมณ์จะคล้ายๆตาพวกหุ่นออปติมัสนะครับมันจะดูเท่มากแล้วก็คล้ายๆกับรถยนต์สมัยนี้ที่ไปทำตาหลอด
ๆใช่
LED นั่นเองนะฮะรถยนต์โอ้สวยมากๆเลยนี่ก็คือ1เซต1 เซตใหญ่
ครับ สุดยอดเซตใหญ่ เซตใหญ่ ASUS จัดให้นะครับ
นะครับผม โอเคครับเซตใหญ่แค่นี้ยังไม่พอครับมันมีอะไรอีกบ้างครับพี่
ครับ เอาของที่มันหายากๆหน่อยวะ นี่
หุยเดี๋ยว
งงดิเสื้ออะไร
เอาตรงๆนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือเสื้อแจ็คเก็ตแต่มันมีความพิเศษยังไงอันนี้ต้องฟังครับ
แจ็คเก็ตตัวนี้
ครับ
ถ้าคนเล่น LL จะรู้
ครับ
นะถ้าเกิดคนเล่น LL นะครับมันคือ Blitzcrank Jacket ครับ
โอ้โห
จริงๆผมไม่ได้เล่นเกมผมก็ไม่รู้อะแต่เขาบอกมาว่ามันเป็นแจ็คเก็ตที่หาซื้อในไทยไม่ได้ครับเซียนเพราะว่าตัวนี้ถ้าจะซื้อต้องไปที่ Garena Stadium ครับ
เชโด
ในไทยไม่มีขายครับ
โอ้ย
นี่การีน่าใจดีจัดให้เลย
แอบ ครับผมก็อาจจะไม่ใช่ตัวเดียวในโลกแต่มันเทียบเข้ากับตัวเดียวในประเทศไทยเปล่าไม่รู้แต่เอาเป็นว่าไม่มีใครมีแน่นอน
ครับ ใช่ ใช่มันก็เลยไม่มีราคาด้วย
ซึ่งตัวนี้ อ๋อก็เลยประเมินค่าไม่ได้ก็ไม่รู้ยังไงแต่ว่าที่แน่ๆก็คือสตาร์ทราคาที่ทาง
ใช่
Garena ให้มาก็คือ999 บาทนะครับสตาร์ทในการประมูลนะครับผมโอ้โห
ครับ
ไม่มีใส่เล่น noob ไม่รู้อะแต่หล่อรู้แค่นี้เฮ้ยแจ๋ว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 
ใช่ สุดยอด นี่
อะ
เอาตัวนี้ผมชอบตัวนี้มากเพราะทุกคนคือใน OS มีแต่คนแย่งไอเนี่ย มีแต่คนแย่งเนี่ย
อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเล็กแล้วมันกระทัดรัดดีครับโต๊ะทำงานเรามีพื้นที่เยอะขึ้นหรือน้องๆที่มีโต๊ะแบบอยากได้พื้นที่ในการโอ้
ใช่
scratch เมาส์
scratch เมาส์กวาดเวียงๆนะ
อันนี้เหมาะมากครับอันนี้คืออะไรครับ
ครับ ตัวนี้คือ Ozone Strike Battle ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น 10 keyless บวกกับการพกพาหิ้วไปไหนมาไหนเอาไปเล่นเกมเอาไปแข่งงานข้างนอกไปเล่นกับเพื่อน
ครับ ครับผม
หิ้วไปเลยสบายนะครับ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยแดงๆนี่คือมันมีไฟด้วยนะครับไฟ LED สีแดง
เป็นเหมือนคล้ายๆอารมณ์ backlight แต่เป็นสีแดงประมาณนั้นนะครับแล้วก็มี
ใช่ใช่ครับ
micro key ให้ 6 อันด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับที่เรามาโชว์แต่กล่องไม่ยอมแกะมาให้ในนี้เพราะถ้าของนี่คือของจริงทั้งหมด
ใช่ครับ มันคือของใหม่แกะกล่องอ่ะยังไม่แกะด้วย
ที่จะ เอาไปประมูลนะครับแต่อยากให้มาดูกันอยากให้มาคุยกันเฉยๆครับตัวนี้สตาร์ทที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ 3,790 เริ่มอันนี้คือราคาเต็ม 3,790
ครับ
ตัดศูนย์ออกครับเหลือกี่บาท
399 บาทในราคาประมูลเริ่มต้นครับโอ้โห
เซีย น 379
เอาตอนนั้นก็ทาง 379ครับโอเคครับ379ครับอุ้ยลุกเป็นไฟ
ห่วย ครับ สวิตช์ mechanical ด้วยนี่
นี่อะไรอีกครับ
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับเป็น Ozone Strike Pro ครับ
อะไรครับ ครับผม
เป็น mechanical keyboard เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่คือจะมีแป้นตัวเลขเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม
ครับผม นี่นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีแน่นอนครับนักแข่งนะฮะนักกีฬาอีสปอร์ตก็บอกเลยครับผมมั่นใจมากในตัวนี้นะฮะที่ผมใช้แล้วผมรับรองเลยว่าการกด
นี่
skill และ ulti เนี่ยติดแน่นอนเนาะ
สุดยอดไปเลยอาชี
แล้ว ช่างมันเถอะครับผมโอเคฮะ
ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เท่ากันครับ 3,790 ก็เริ่มประมูลที่379 บาท
คุณพระช่วยนะครับผม
สุดยอดอีกแล้ว
อันนี้ก็คร่าวๆนะครับคราวนี้จะเน้นที่ gaming gear ซะเยอะเพราะว่าเราจะเจาะไปที่กลุ่มเป้าหมายก็คือแน่นอนเกมเมอร์นั่นเองนะฮะจะมีพวกอุปกรณ์
ใช่ครับ
gaming gear นี่มาเยอะมากเพราะว่าผู้สนับสนุนใจดีของเราส่วนใหญ่ก็มาตรงนี้เจ้าใหญ่ปีที่แล้วก็ทำปีนี้ก็เอาอีกนะฮะนั่นก็คือ
ครับ ครับ
MSI นั่นเองครับ
นี่มานี่ครับคือตัวนี้ครับเอามาประมูลครับตัวนี้
ใช่แล้วอย่างงงนะอย่างงงนะอาจารย์ทำถูกแล้วนะฮะเราจะประมูลตุ๊กตานะครับตัวนี้นะครับผมแถม
ถูกต้องครับ ครับ ครับ แถมโน้ตบุ๊ก
ใช่
ประมูลตุ๊กตาแล้วแถมโน้ตบุ๊กนะครับ
เข้าใจตรงกันนะเราจะประมูลตุ๊กตาตัวนี้
ครับ ครับ
ไทยประมูลได้เราจะแถมโน้ตบุ๊ก
ครับ ใช่ครับ
ถุย รุ่นอะไรครับอาจารย์
ตัวนี้มันเป็น MSI GS 70 Stealth Pro คือถ้าเป็นรุ่น GS เนี่ย มันเน้นเรื่องของความบาง
ครับ yes
สเปคแรงนะครับแล้วตัวนี้
ขอสเปคคร่าวๆนิดนึงอาจารย์
สเปคคร่าวๆใช่เป็น Intel Core i7
ครับ
5700HQ
เชด
แหม i7 ตัวแบบโหดอ่ะแรม8
โอ้ย
กิก
ครับ
ฮาร์ดดิสก์1 เท
การ์ดจอ
การ์ดจอ GTX 965M
โอ้ย
จอ 17 นิ้ว Full HD อ่ะ
โอ้
โหดใส่
ย
SSD เพิ่ม M2 ได้นะทำเป็น RAID เร็วจุดจูจุดจูด
โอ้โห เอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่ามันเป็น โน้ตบุ๊กที่เอาไว้เล่นเกมแล้วก็พกพาสะดวกเพราะมันบาง
ครับ ครับ
ทุกทีเราจะเห็นว่า gaming โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะใหญ่และหนา
ใหญ่ๆอ้วนๆหนาๆ
ใช่แล้วครับผมแต่ตัวนี้จะบางนะครับและเท่มากสตาร์ทราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราครั้งนี้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็คืออยู่ที่ประมาณราคาเต็มนะครับอยู่ที่ประมาณ 53,900 บาทนะครับทาง
ครับ
MSI ให้สตาร์ทประมูลที่ 5,390 บาทครับโอ้โห
เริ่มต้น 5,000 อ่ะโน้ตบุ๊กเทพๆเงี้ย ไปประมูลเลย
และที่สำคัญนะครับก็คือเราจะนำเงินนี้นะครับไปช่วยนะครับมูลนิธิอย่างที่แจ้งเอาไว้นี่นะฮะซื้ออุปกรณ์เกมที่เราอยากได้แต่เราก็ทำบุญให้มูลนิธิด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ ได้ของถูกทำบุญด้วยมีที่ไหนเวลาประมูลแล้วนะครับประมูลเนี่ยขออย่าประมูลเล่นคือประมูลมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยพี่ไม่เอาแล้วผมเอาตังมาไม่พอแม่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเอาเงินตรงนี้ครับไปมอบให้กับมูลนิธิเพราะเราไม่ได้เก็บไว้เลยสักบาทหนึ่ง
ครับ โอ้โหพูดง่ายๆนะฮะทางทีมงานของพวกเรานะครับ
นะ
TGS Big เนี่ยไม่ได้หักในค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเราส่งให้กับทางมูลนิธิอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับเข้าใจตรงกันนะขออีกสักชิ้นแล้วกันครับอาจารย์อ้นครับ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับนี่มา แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ใหม่
อะไรอ่ะเธอ
แบรนด์นี้ชื่อว่า Pentagon
เพนทากอนเหรอเธอ
ใช่ครับ
โอเคครับมันดียังไงอะเธอ
Pentagon ตัวนี้เป็น Gaming Gear ที่
ที่
ต้องบอกว่าเป็น Gaming Gear แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ไทยอ่ะเกิดขึ้นมาจากในไทยด้วย
ว่า เฮ้ยจริงปะเนี่ยแต่แพ็กเกจมันดูดีมากเลยนะ
จริง ไฮโซป่ะ
ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายจะไปไกลเรากลัวเรื่องราคา
ครับ ครับ
นายมาราคาแรงเปล่าเราไม่ไหวนะ
ไม่แรงไม่แรงแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ให้มาแค่แบบชิ้นชิ้นกระจายมาอย่างนี้นะ
ยังไง
นี่คีย์บอร์ดก็มีนี่เมาส์ก็มี
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเขาเรียกเซ็ตน้ำเงินสู้กับเซ็ตแดงว่างั้นเถอะ
จริง ประมาณนั้นเลย
เชดโอ้โห Pentagon Gaming Gear Set นะครับผมทั้งหมดที่เราเห็นนี่นะฮะราคามูลค่ารวมขอโทษครับอยู่ที่
ครับ ครับ
7,500 บาท
ครับ
แต่เราจะประมูลกันสตาร์ทเพียงแค่
750 บาท750 บาทคิดดู
750 บาททั้งเซตนั้น
ใช่เริ่มที่แค่ 750 นะ
ว งไว้ตรงนั้น คุณพระสู้กันนิดหน่อยอ่ะเผื่อรับเผื่อสู้ 3,000 ได้ทั้งเซตนั้นนะโอ
อืม้
ย
สีดะสีดะสีดะ
<laughs> โอเคเรียบร้อยก็ตามนั้นโอ้ของเยอะดีเฮ้ยนี่เราไล่กันยังไม่ครบอีกเนี่ย
อืม จัง
มีอะไรบ้างอ่ะ
เพียบเลยเนี่ยเซียนเล็กเป็น10อ่ะมีนี่เอาเริ่มเป็นแบรนด์เลยแล้วเนาะมี Logitech มี
ว่ามา
G602 เป็นเมาส์ ราคา 3,590 เริ่มที่ 259
เออ คุณพระ
มีอีกตัวหนึ่งเป็น G700S
อ่า
3,300 ตัวนี้เป็นไร้สายด้วย
อ่า
ประมูลแค่เริ่มแค่399เอ้ย339
อืม
บาท
โอ้คิงตันก็มานะครับมีคิงตัน
คิงตันมี
HyperX
คาวทูหูฟังเลิศๆที่น้องแป้งอ่ะที่น้องแป้งรีวิวไปอ่ะ
Cloud 2 อ๋ออ๋ออ๋อ Pink Edition ด้วยของผู้หญิง
เออ ใช่ pink ชมพูจ๋าเลยให้มา 2 ตัว
อ่า คุณพระ
3,590 ประมูลได้2 รอบอ่ะ เริ่มต้นที่ 359 การ์ดจอ
มีอะไรอีกครับ อ่า
นะ AMD ใจดีให้การ์ดจอมาตัวหนึ่ง R9 380
โอ้โหR9380 พระ
เล่นเกมปื๊ดๆอ่ะ
โอ้
8,900 เริ่มประมูลที่ 890
ตัวนี้ แรม2กิกด้วยอะแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นรองท็อปหน่อย
ใช่ เล่นเกมลื่นๆมี
โอ้ ยสุดยอดอะ
เนี่ยนั้นมันไม่ได้มีแค่พวกฮาร์ดแวร์อย่างเดียวนะ
มีอะไรอ่ะ
มันมีไอเทมด้วย ไอเทมอย่าง Infestation เงี้ย
อ่า
Infestation ให้ไอเทมมาบานเลย
อ่า
45 ไอเทม ไม่ว่าจะเป็นไอเทมปืน ปืนที่หายากลายพิเศษ ลายพรางอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มีต้ง มีตู้ มีโล่ มีเกราะ มีด
อืมอืมอืม
หน้ากงหน้ากาก
โห
45 ชิ้นอะเบ็ดเสร็จอะ
อ่า
ทั้งหมดประมาณ 15,000
คุณพระ
เออ
สตาร์ทที่
Infest ใจดีจัดให้แค่เริ่มที่ 999 เอง
โอ้ยใครตามหลังเพื่อนไม่ทันใครอะไรไม่ไงอ่ะโอ้โหพูดกันตรงๆครับซื้อไอเทมตามเพื่อนไปนี่ท่าทางมีเสียวเหมือนกัน
ไง อืม ใช่แล้วบางไอเทมอ่ะ บางไอเทมไม่มีขายแล้วนะ
ครับ ไม่มีขายด้วย
ใช่ บางไอเทมไม่มีขายแล้วนะ คืออยากได้มีอยู่ในเซตเนี้ย
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เซต rare เซต rare บอกได้เลยอ่ะ
และอะไรอ่ะไอปีกปีกนี่อะไรที่คุยกันอ่ะ
ปีกปีกก็เหรอ
อืมอืมอืม
ปีกปีกมันไอ้นี่ ปีกปีกมัน Testament ยุนไอเลยนะ Unholy Wing จากเกม
อืม
Audition อ่ะ ก็บอกว่าปีกนี้มันเป็นไอเทมเทพ
คุณพระ น่ะ
ไอเทมเทพอีกตัวหนึ่ง คือถ้าซื้ออะก็7,000อ่ะ
ก็ โอ้โห แล้วเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เขา ก็ให้เริ่มที่ 999
คุณพระช่วย
เออ
ไม่ใช่แค่นั้นอีกดิเห็นได้ข่าวแรกล็อกก็มีนี่
ใช่ เก่าแต่เก่ามากเกมนี้
อะไร เออ
Ragnarok ให้เอ็ดการ์การ์ด
คุณพระ
เอ็ดการ์การ์ดรู้สึกว่าเป็นไอเทมเทพอ่ะ
ประเมิน แบบเป็นไอเทมที่แบบว่าประเมินค่ายากอ่ะน่าจะสูงมากก็หลายหมื่นนะครับแต่ว่าก็สตาร์ทที่
ใช่ 999 เหมือนกัน
คุณพระ
แหมไอเทมทุกตัวเริ่ม 999 หมดเลย พวกที่แบบหายากๆ
โอเคฮะ
อะไรเงี้ย
เฮ้ยของเจ๋วๆยังไม่หมดแค่นั้นนะเว้ยถ้าเป็นพูดถึงไอเทมเกมเนี่ยมันมีนี่ด้วย
อืม ใช่
Doom Series ครับตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2015 เลยครับพี่น้องโอ้โห
มันคืออะไรครับเซียน
โอ้มันคือซีรีส์ครับเป็นของไอเทมในเกมนะครับในเกม SF นั่นเองครับประมูลชิ้นเดียวเว้ยแต่ว่าได้ครบทั้งหมดเลยครับ
อืม ยกเซตว่างั้น
ยกเซตทั้งหมด9ไอเทมโค้ดทั้ง 9 ซีรีส์
อืมเห็
ไม่อยากอ่านเหนื่อยดูรูปเอา
นเขาบอกว่ามีตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2015 ถึงตอนเนี้ย
ถูกต้อง แล้วก็ราคาโดยรวมเนี่ยได้ข่าวว่าหลายหมื่นแต่ว่าจะสตาร์ทประมูลที่999 บาท
เห็นปะค่ายเกมนี่แบบจัดมาเริ่มต้น
สุดยอด
999 จะแพงกันมันกี่หมื่นก็เหอะ เริ่ม 999 เลย
ยังไม่หมดนี่มีอะไรอีกนะ
ของ SF2
เออ
F2 จัดตัวไอเทม เป็นปืนครับเป็น
ครับ ครับ
M4A1 ครับ
ครับซีรีส์
ก็ เป็น M4A1 Series นะครับ มีมาให้ทั้งหมด 4 ชุด พร้อมทั้ง
เชด
Metal Hammer Galaxy FX
โอ้โห
ทั้งหมดนี้เป็นไอเทมถาวรด้วย
ไอ้ยะ
เป็น 1 เซตเลย เซตเดียวเลย
ครับ
ครับ เริ่มต้นประมูลที่ 500
ทำไมมาง่ายๆจังแต่ว่า Doom ซีรีส์นี่เป็นแบบ1ปีนะครับ365วันก็เอาเรียกว่าใช้กันยาวอ่ะใช้กันยาวเป็น1ปีเต็มเลยนะครับก็แน่นอนครับที่นี่ที่เดียวครับกับ TGSBIG Charity 2015
ครับ โอ้ยังไม่หมดว่ะเซียน
อะไรอีกอะ
เหลืออันสุดท้ายเนี่ยเป็นสุดท้ายสุดแล้วมั้ง เลเซอร์จัดให้ Razer Naga Hex League of Legends Edition
อ๋อเซตของลีกโอ้โหเซต LL นะ
ใช่
เชด
ใครประมูลไปนี่เอาทั้งแบบหูฟังทั้งชุดเมาส์
โอ้โห
วะ หล่อวะ
4,190
ใช่ เริ่มต้น 419 บาท
ขอบคุณมากครับผมก็ นะตามนี้
ไม่รู้แหละ เขาจะเอาคีย์บอร์ดอะ ใครมาไม่ให้ด้วย
ไปสู้กันอะไปสู้กันอะไปสู้กันในงานอะแค่นั้นแหละ
ให้เลย 200 200 เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเริ่ม
ถุย
379 นี่ว่ะ
ถุย
ตายห่า
ถุย
ครับ
ขอให้ประมูลให้สนุกนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันในงาน TGSBIG นะครับ 2015 นะครับจัดขึ้นวันที่
ครับ
16 ถึง 18 นี้นะฮะแต่ว่าเราจะประมูลกันเนี่ยคือวันที่
ครับผม
18 ตุลาคมนะฮะเวลาครับ
ใช่ครับ ย้ำอีกครั้งครับ Main Stage ครับ 16.30 นะครับหรือ
ครับ ครับ
4 โมงเย็นนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะฮะก็
ครับผม
คิดถึงใครในทีมงาน OS และ Caster นะฮะก็ไปเจอที่
ครับ
หน้า main ได้เลย main stage หน้า
Main Stage หน้าเมนเดี๋ยวถามวัดไหนอีก
main stage ไม่หน้า main stage นะครับเพราะว่าทุกคนจะรอประมูลพร้อมกัน
ครับ ทุกคนจะไปรอแย่งกันอยู่นั้นนะครับ
เพราะเขาไม่ได้จำกัดนะว่า
ใช่
ทีมงานหรือพนักงานห้ามประมูลนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
พวกคุณเตรียมพร้อมสู้กับพวกเราได้เลยนะครับสนุกสนานกันแน่นอนนะครับเหมือนทุกปีแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็ได้รับรายงานมานะ งานอะไรอ่ะ งานเกมThailand Game Show Big Festival 2015 ใช่ไหม เห็นบอกนะว่ามีเสื้อขายนะ เสื้อยืดอะไรอ่ะทีเชิ้ตสีดำสวยทีเดียวนะ อันนี้ดีเท่าไหร่นะ ฮะ399 บาท ไม่เอา ผมให้ขาย 300 พอ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ จะได้ รู้สึกดีด้วยกันทุกฝ่ายนะ แล้วยังมีอะไรอีก เข็มกลัดใช่ไหม ก็ 50 บาทนะ ซื้อได้ที่ไหน ที่บูธ OS ไงนะ ไม่ต้องถามอีก เข้าใจไหม ไปซื้อวันที่ 16 นะ ถึง 18 ตุลาคม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอเคไหม สยามพารากอนชั้น 5 รอยัลพารากอนฮอลล์นะ งานดี ใครๆเขาก็ไปกันทั้งนั้นแหละ
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Live
และก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ด้านล่างด้วยนะครับ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย โย